บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ห้า ประเด็น ห้า เรื่องสำคัญในการเดินหน้าแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจากทางภาครัฐ มีอะไรบ้าง ยืนยันชัดเจนในการเดินหน้าลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และที่สำคัญเงินถึงมือพี่น้องประชาชนปลายปีนี้แน่นอนค่ะ หลายคนอยากรู้ว่าทางรัฐบาลจะสามารถดำเนินการลงทะเบียนรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท และจะแจกจริงให้กับพี่น้องประชาชนได้หรือไม่ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารสรุป ห้า ประเด็นล่าสุดในการเดินหน้าแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะนี่ค่ะนันมีข้อมูลข่าวสารในเรื่องของสรุป ห้า ประเด็นสำหรับเงื่อนไขที่เป็นประเด็นที่หลายคนอยากรู้นะคะ ในเรื่องของการจ่ายเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งก็คือท่านนายกรัฐมนตรีย้ำชัดเดินหน้าแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ในการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้แน่นอน แล้วก็เตรียมความพร้อมเลยค่ะคุณผู้ชม ในเดือนกรกฎาคมสิงหาคมแล้วก็กันยายนนี้จะได้รับสิทธิ์ในการลงทะเบียนรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท โดยแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คนที่เคยได้รับสิทธิ์จากทางภาครัฐหรือว่ามีการยืนยันตัวตนผ่านโครงการต่างๆจากทางภาครัฐมาแล้ว ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เพียงแค่ท่านกดยืนยันรับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ก็สามารถรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตใช้จ่ายได้เลยค่ะ ส่วนการใช้จ่ายนะคะ ใครที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือสามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชน ในการใช้จ่ายผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เลยค่ะ กลุ่มที่สองก็คือคนใหม่ทั้งหมดที่ไม่เคยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกับทางภาครัฐ ต้องลงทะเบียนใหม่ยืนยันตัวตนใหม่ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็ได้รับสิทธิ์ในส่วนของการเติมเงินค่ะสำหรับคนใหม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ ส่วนประเด็นที่สองสำหรับหลายคนรอคอยนะคะว่าการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตณปัจจุบันนี้ยังเปิดให้ลงทะเบียนเลยได้ไหมลิงก์มีการส่งลิงก์ส่งไลน์มาให้พี่น้องประชาชนกดยืนยันรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทแล้วค่ะล่าสุดตอนนี้ในส่วนของโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนในเรื่องของการรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากมีลิงก์มีไลน์มีให้เราลงทะเบียนแบบนี้ ถือว่าเป็นลิงก์ปลอมไลน์ปลอมอย่ากดลิงก์กดแชร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะคุณผู้ชมอาจจะโดนหลอกลวงก็เป็นไปได้ แต่ทางรัฐบาลมีการยืนยันค่ะว่าในส่วนของการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐไว้บนมือถือหรือใครที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็สามารถยืนยันตัวตนผ่านช่องทางพิเศษอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น แอปพลิเคชันทางรัฐ ตู้บุญเติม ตู้ไปรษณีย์หรือว่าตู้อเนกประสงค์ของทางภาครัฐได้ แต่ในส่วนของการลงทะเบียน กดยืนยันสิทธิ์การลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น รอความชัดเจนจากทางภาครัฐอีกครั้งหนึ่งแน่นอนค่ะ แอปพลิเคชันทางรัฐจะเป็นตัวเชื่อมในการเดินหน้าแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชม สาม ก็คือใครที่มีความประสงค์จะย้ายทะเบียนบ้านเพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้จ่ายรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เพราะว่าหลักเกณฑ์เงื่อนไขหลักๆก็คือทางรัฐบาลให้ใช้จ่ายในเขตอำเภอนั้น มีชื่อที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนั้น สามารถย้ายทะเบียนบ้านได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ก่อนวันที่จะลงทะเบียนรับสิทธิดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท หากย้ายหลังลงทะเบียนก็ไม่สามารถดำเนินการได้แล้วค่ะคุณผู้ชม ถ้าหากจะย้ายทะเบียนบ้านดำเนินการได้เลยค่ะคุณผู้ชม ข้อสี่ที่หลายคนอยากรู้ว่าแจกเงินทุกคนไหม ใครบ้างได้รับก่อน รัฐบาลแจ้งชัดนะคะว่าการเดินหน้าแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ทุกคนจะได้รับสิทธิ์พร้อมกัน ก้อนเดียว หนึ่งหมื่น บาทในการกระตุ้นเศรษฐกิจในไตรมาสที่สี่ค่ะ ห้า ก็คือประเด็นในเรื่องของโทรศัพท์มือถือแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า จะสามารถซื้อผ่านดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทได้ไหมหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งให้มีการทบทวนนะคะ เรื่องนี้ต้องรอติดตามความคืบหน้าจากทางภาครัฐค่ะ นี่คือ ห้า ประเด็นหลักที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ในการเดินหน้าแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ